ทะเลนี่มาจากทะเลอันดามันนะจ๊ะแม่ไม่ธรรมดานะคะแล้วก็เช่นเคยค่ะหมูทอดเฮียชาตินะคะไก่ทอดเฮียชาติ
ได้จ้าแปดสิบจ้า
เจ้าดังดอนเมืองนะคะเขาเป็นตัวตึงดอนเมืองนะจ๊ะเขาก็มาทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ได้จ้า
อ่ะคือความ ขอบคุณค่ะพี่ จะดังกันแล้วเชียวขอบคุณนะคะนี่คือตาอ้วนใช่ไหม ลูกค้าท่านใดที่มาซื้อของร้านพี่ตุ๊กเรสเตอรองหรือร้านพี่ตุ๊กขายส่งสามารถจอดรถในที่ที่ทางร้านจัดหาไว้ให้ได้เลยนะคะห้ามจอดรถที่ทางหน้าร้านพีเจนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะใครที่มาซื้อของ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกับช่องกินเที่ยวออนทัวร์นะครับ วันนี้
ดีลูกค้าทุกท่านค่ะลูกค้าท่านใดที่มาซื้อของร้านพี่ตุ๊กเรสเตอรองหรือร้านพี่ตุ๊กขายส่ง
จะพาทุกคนนะครับมาดูร้าน หมูทอดเฮียชาตินะขายอยู่ที่ หน้าศูนย์อาหารพี่ตุ๊กเรสเตอรองนะครับผม
สามารถจอดรถในที่ที่ทางร้านจัดหาไว้ให้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำการขายของร้านนี้นะครับผม ร้านเฮียชาตินะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
ห้ามจอดรถที่ทางหน้าร้าน
ยอดเลยครับเพจตะอ้วน
ใช่
แวะมาเฉยๆเลยเนี่ยโอ้โห
แต่ว่าลูกค้าต้อง
ตรงนี้ที่ไหนเนี่ย
เบอร์โค้ดของ
ร้านพี่ตุ๊กปะเนี่ย
ให้ครบทุกตัวนะคะ
อาหารร้านพี่ตุ๊กหมูกระจกอยู่นู่นนะ
ใช่
ยอดเลยครับ
ลูกค้าท่านใดที่ทำกระเป๋าเงินหายนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือรหัสบาร์โค้ดของธนบัตรนะคะให้ครบทุกตัว
ฟ้าสั่งยัง
สิบสามตัวถ้าต้องจำไม่ได้มาแลกเอากระเป๋าท่านไปแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ
ขายยังไงเลย
ขีดหนึ่งสี่สิบจ้า
เอาหนึ่งขีดแล้ว
เดี๋ยวนะ
เลือกได้จ้าเลือกเลยจ้า
แล้วก็ใดๆก็อย่าลืมนะคะ เช่นเคยเลยค่ะบาร์บีคิวไม้ละห้าบาท นะคะบาร์บีคิวไม้ละห้าบาทคุณพี่อร่อยมากนะคะเป็นกิจการของทางบ้านหนูเองนะคะ
แปดสิบ
หามาเองเลยนะคะ
ร้อยยี่สิบ
แล้วก็ไก่อบโอ่ง
หมูกระจกอย่างเดียวพี่
เหลิม
เลือกเลยครับพี่
ข้าวเหนียวสองกล่องข้าวเหนียวใส่ข้าวสองกล่อง อันนี้โปรโมทนะพี่โปรโมท เอาดังนะ รอ ขอบคุณค่ะ
ข้าวเหนียวได้ไหมครับเดียว ข้าวเหนียวสองนะครับ
เดี๋ยวมาพรุ่งนี้จะขายสองร้อย ดัง รอ
ข้าวเหนียวห้าบาทนะครับ
แล้วก็มีบาร์บีคิวไม้ละห้าบาทนะคะ อย่าลืมซื้อบาร์บีคิวกันนะแม่นะ ไม้ละห้าบาทยังไม่พอนะคะ ซื้อสิบไม้แถมให้อีกหนึ่งไม้เลยนะคะ ขายถูกมากแล้วก็อร่อยด้วยนะจ๊ะแม่ แล้วก็ยำอันนี้อันนี้เชฟทำอะไรคะเชฟเชฟขาย อ๋อ วันนี้เชฟเปิดร้านยำห้าสิบเก้าบาทนะคะของที่ใช้นี่เป็นของดีเป็น packaging อย่างนี้เหรอคะเชฟ
ห้าบาทสิบบาทครับเฮีย
ดีเลย นะคะ
สิบบาท
นะคะแม่รอก่อนนะเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไปหานะจ๊ะ
ได้ครับ
แล้วก็น้ำลำไยนะคะเหมือนเดิมเลยอร่อยเหมือนเดิมนะจ๊ะแล้วก็มีข้าวหน้าแกงยายพร นะจ๊ะ วันนี้มีเค้กหน้านี่ถ้วยละสิบบาทนะคะแล้วก็
จัดให้เลยเฮีย
เอ่อ มีบราวนี่ที่เป่านี่นะคะมีด้วย
ให้ออก แก ข้าวเหนียวเท่าไหร่นะ
นะจ๊ะแล้วก็มีวาฟเฟิลสิบห้าบาทเอ่อยี่สิบบาทนะคะ นะคะตอนแรกขายสิบห้า
โอเคเก้าสิบครับเฮีย
เดี๋ยว อันนี้อะไรคะแม่
ครับ
อันนี้คุณพี่ขายอะไรคะ เป็นเหมือน feel แบบซาซิมิอะไรอย่างงี้ป่ะคะ ออกแนวยำ นี่ กินทุกวันแหละจริงๆอ๋อเอามาให้กินทุกวันเลย ปูอัด
โอ้
ครับ
แอบเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านอร่อยฮะ
ขายดีมากเลย
สวัสดียำสาหร่ายด้วยนะคะ
ไก่น่องเท่าไหร่ครับงี้ น่องละเท่าไหร่ฮะ
ด้วย
น่องละสี่สิบค่ะ
หิวๆก็ถึงเดิมเนาะ
น่องละสี่สิบบาท
ร้านเหรอ ต่อ
ไก่น่องละสี่สิบบาทนะครับ มีแถมน้ำจิ้มไก่ด้วยเนาะ
ร้าน
ถ้าเป็นปีกอย่างเงี้ยล่ะครับ
ปีกละสิบห้าค่ะ
ปีกละสิบห้าบาท
แต่ยังไม่อยากได้
ขายดีมากเลย
ยำแหนมก็มีนะคะยำแหนมแหนมเจ้าเดิมนะวันนี้แม่เอามาเยอะไหมแม่
โอ้ อันนี้กำลังทอดนะน้ำมันเดือดเลย
วันนี้แม่เอามาเยอะมาก นะคะแล้วก็ไข่ปาล์มสิบห้าบาทไข่ปาล์มมันมันแปลกใหม่มากเลยนะ texture มันดีมากเลยนะพี่หนูกินเมื่อวานอร่อยมากนะคะ
อันนี้ทอดอะไรอยู่ครับปีกไก่เหรอ
ใช่นะคะส้มตำปูปลาร้าตำขนมจีนไข่เจียวทรงเครื่องตักเครื่องไม่อั้นหนึ่งฟองสามสิบสองฟองสี่สิบบาทอร่อยฮะแล้วก็ยำหัวปีสูตรคุณยายเมื่อวานขายดีไหมฮะ
ทอดหมูอ๋อหมูทอด อ๋อหมูทอดนะครับ อันนี้คือชุบแป้งทอดแล้วเนาะ แป้งทอดนะครับ แป้งก็ของทางร้านเลย ใช่ไหมแป้งของทางร้านเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แป้งสูตรของทางร้านนะครับ
ขายดีกันทุกคนเนื่องจากว่าพี่ตุ๊กเหมา นะฮะ ยำผลไม้เออ ใดๆก็มี
ปีกไก่นะครับผมทอดนานไหมครับปีกไก่
ร้านออกอ่าว
ทอดนานเนาะประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาที
ร้านออกอ่าวเขาขายปู โป๊ะนะคะ
สิบนาที
ข้าวเกรียบปลาเส้นของแท้จากปัตตานีนะ
ไก่ทอดหน้านี้เป็นปีกไก่ก็ชุบแป้งของทางร้านนะร้านเฮียชาติ
วันนี้มีมีกูโป๊ะกุ้งด้วยเออ
ทอดก็ประมาณสิบห้านาทีสิบนาทีก็ขึ้นมาขายได้แล้วครับผม
อะไรอย่างเงี้ยเอาพูดจริงอย่างเงี้ย เนี่ย เอออย่างเงี้ยเวลาหิวๆก็จะถึงไวนะแม่เนาะ แล้วก็เหมือนเดิมหมูสเต๊ะตระกูลกอเฮ้ยร้านค้าเยอะเนี่ยพูดจนแหกไปหมดแล้วเนี่ย
ครับแป้งสำเร็จรูป หมักหมูหมักไก่นะเฮียชาติอร่อยง่ายๆโดยไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ฮะ เสียง เชียงเห็ด
สนใจก็มาซื้อได้ครับ
หมูสะเต๊ะตระกูลกอฮะแล้วก็บ้าบิ่นคุณพี่นะคะ
หมูทอดไก่ทอดก็ขีดละ อ่าหมูทอดนะขีดละสี่สิบบาท
ขายดีไหมทุกร้านขายดีล่ะวันนี้ก็จะต้องขายดีนะทุกคนนะ
โอ้ดูเฮียครับ เฮียแกขายสุดยอดเลย
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับ
ขายดีนะวันนี้หวังว่าเหมือนพรุ่งนี้
โอ้ ปีกเท่าไหร่อ่ะพี่ปีก ปีกไก่ชิ้นเท่าไหร่
ชิ้นหนึ่งสิบห้าบาทครับ
สิบห้าบาท
ครับผม
อะไรนะ
เฮียแกขายมันมากเลย
ปันแจ้เจ้านายสั่งมาเลยถ้าไปโกหกนี่ยังลูกค้ามาค่ะเลย
ครับสามสามกล่องหนึ่งครับโอเค ยี่สิบห้าบาทจ้า
มากเลยนะคะ
เอาแบบ
โอ้
จุกๆเลยจ้า
ข้าวเหนียวจุกๆข้าวเหนียวกล่องเท่าไหร่ครับนี้
ยี่สิบห้าครับพี่
พร้อมหมูเนาะ
ครับผมพร้อมหมู
พร้อมหมูยี่สิบห้าบาท
จะผสมได้อ่าสามอย่างได้ทุกอย่างเลยนะครับในกล่องเดียว
อ๋อผสมได้ครับผม
ผสมได้เลยครับ
ราคาเดียวเลย
ราคาเดียวนะครับเน้นปริมาณอย่างเดียวครับ
เห็นปริมาณครับผม
ครับผม
น่ากินมาก
ข้าวเหนียวนี่หุงมาเองเลยใช่ไหม
ครับผมนิ่มเลยครับ
โอ้ข้าวเหนียวนิ่มนะ
อ่า ไก่สามชิ้น อย่างฟูเลยครับนี่
อ๋อแบบฟูเลย
ครับผม
นิ่มนานเลยอย่างนี้
นิ่มครับ
ครับ
ไว้ค่ำคืนได้เลยครับนี่
ไว้ข้ามคืนได้
ครับผมมีไก่สามมีไก่สามนะครับเฮีย ได้ครับไม่เอานะเรื่องใหญ่เลยนะครับเฮีย
<laughs> พ่อค้าขายมันมากเลย <laughs>
โอเค
นี่ดูลีลาการขายของพ่อค้านะครับนี่ อ๋อ
คล่องแคล่วคล่องแคล่วว่องไว
คล่องแคล่วว่องไว
ครับผม
ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ
รอแป๊บนะครับเฮีย
<laughs> เฮียเฮียมาซื้อบ่อยไหมครับ
ครับมาบ่อยครับบ่อยครับประจำมาหลายครั้งแล้วครับอร่อยครับอร่อยครับ
บ่อยเนาะ เจ้านี้คืออร่อยเลย อร่อยมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็จะเป็นหมูกระจกนะครับหมูกระจก ทอดไม่หยุดเลยนะ ประมาณนี้เลยนะทุกคน
อยู่ระหว่างเครื่องบินที่ ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด
ครับ
นี่นะครับ ก็จะมีน้ำจิ้มด้วย
สามสี่สิบห้าครับ ห้าสิบห้าครับเชิญครับ ได้ไหมครับชิ้นหนึ่งจัดไปเลย
ได้เลยนะคะ ห้ามจอดรถที่ทางหน้าร้านพีเจนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้สับชับชับชับ
ได้ที่ฝั่งตรงข้ามที่เป็นร้านขายน้ำนะคะลูกค้าสามารถจอดทางนั้นได้เลยห้ามลูกค้าที่มาร้านพี่ตุ๊กไปจอดรถหน้าพีเจนะคะเนื่องจากทางพีเจไม่อนุญาตให้จอดนะคะขอบคุณค่ะ
ห้าบาทจ้า
ลูกค้าท่านใดที่มาซื้อของร้านพี่ตุ๊ก
สี่สิบครับ
ในที่ที่ทางร้านจัดหาไว้ให้ได้เลยนะคะห้ามจอดรถที่ทางหน้าร้านพีเจนะคะ
สแกน นี่เลยนะครับโอเค ได้ครับ
สวัสดี
เลือกใหญ่ๆให้นะครับ
ขายส่งร้านพี่ตุ๊ก
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ที่ ยี่สิบเก้า
แล้วก็ ได้เลยจ้า
สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ใครที่มาซื้อของร้านพี่ตุ๊ก
เชิญครับเชิญครับ
ร้านพี่ตุ๊กขายส่งสามารถ ดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ลูกค้าท่านใดที่มาซื้อของร้านพี่ตุ๊กเรสเตอรองหรือร้านพี่ตุ๊กขายส่งสามารถจอดรถ
โอเคครับ
ที่ทางร้านจัดหาไว้ให้
ครับนะครับเชิญครับ
จอดรถเลยห้ามลูกค้าที่มาร้านพี่ตุ๊กไปจอดรถหน้าทีเจนะคะ เนื่องจากทางทีเจไม่อนุญาตให้จอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
มีลูกค้าทุกท่านค่ะ ลูกค้าท่านใด
ได้เลยจ้าเอาเป็นเท่าไหร่จ้ายี่สิบ ชุดหนึ่งนะครับ
อันนี้
ใช่ไหม
ข้าวเหนียว จัดหาไว้ให้ได้เลย
ได้ครับ
ห้ามจอดรถที่ทางหน้าร้านทีเจนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปรวมนะครับ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ
ห้าหกสิบห้าจ้า
เก้าสามเอ็ดเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านจ้า
ครับ
ห้ามจอดรถที่ทางหน้าร้านทีเจนะคะ ขอบคุณค่ะ
สี่สิบครับ ครับ เชิญครับ กล่องหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับเฮีย กล่องเดียวนะครับเฮีย จ้ายี่สิบห้าจ้า
ลูกค้าท่านใด
ตั้งเลยจ้า
เรสตอรองหรือร้านพี่ตุ๊กขายส่ง
เชิญครับ
ห้ามจอดรถ
ครับสวัสดีครับร้านผมก็เป็นร้านหมูทอดเฮียชั่นนะครับ ก็คือว่า วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยผมมาขายที่ร้านพี่ตุ๊กเรสเตอรองนะครับ แต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ผมไปขายอยู่หน้าร้านเจเล็กดอนเมืองนะครับ เมนูมีสามชั้นหมูกระจกแล้วก็เนื้อหมูเจียงไฮ้ไก่ ไก่ชิ้นสะโพกแล้วก็ปีกไก่ครับครับผม
ขายเวลาไหนบ้างครับ
ก็ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเลยครับ
ถึงเที่ยง
ครับผม
แล้วก็มีสูตรแป้งอะไรอย่างนี้ครับ
มีครับมี ตัวนี้ก็หมักได้ทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่เลยครับ
ครับผม
ได้ทุกอย่างเลยครับ
ซื้อได้ที่ไหนพี่แป้งนี้
ร้านพี่ตุ๊ก ได้เลยครับครับผม
ถ้าอยากได้สูตรก็คือมาซื้อแป้งเลย
ครับผม
อ๋อวิธีการทำ
ใช่ครับ ก็คือทำง่ายมากเลยแค่ฉีกซอง
ครับ
แล้วก็เตรียมเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ก็ได้สักหนึ่งกิโลนะครับแล้วก็ ฉีกซองเทลงไปแล้วก็เติมน้ำสักประมาณหนึ่งแก้วนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเอาไปหมักทิ้งไว้สามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ เอาไปทอดได้นะครับ
อ๋อครับไม่ยากเนาะ
ครับผมสูตรนี้ก็คือว่าผมทำขาย เลยนะครับสูตรนี้สูตรทำขายเลยนะครับ
ทำขายนะครับ
ครับผม
ขายกันส่วนหน้าร้าน
ครับผม
อ่าเฮียมีเบอร์ติดต่ออะไรนี้ไหม
มีครับศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด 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 สาม แปด สี่ ห้าครับผม
ก็คือถ้าใครอยากซื้อก็ไปได้สองที่
ใช่ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ร้านพี่ตุ๊ก
ใช่ครับ
แล้วก็ที่เจเล้งดอนเมือง
ใช่ครับบันธรรมดาครับผม
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับครับผม
เปิดแล้วร้านอยู่ติดกับปั๊มปตท.
เชิญลูกค้าทุกท่านจ้า สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะใครที่มาซื้อของร้านพี่ตุ๊กเรสเตอรองหรือร้านพี่ตุ๊กขายส่ง
ห้าสิบค่ะ
สามารถจอดรถได้ที่ฝั่งตรงข้ามที่เป็นร้านขายน้ำนะคะ ลูกค้าสามารถจอดทางนั้นได้เลย
ไม่มาหรอกจ้า